สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งค่ะทุกคนค่ะวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะทุกคน วันจันทร์เนาะค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกคน FC ขาใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 28 ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องวันที่ 28 มาแต่รอบเช้านะคะทุกท่าน จะให้เด่นรอบเช้า0และ9เด่นรอบบ่าย4และ3เนาะค่ะมา5 5 1 3 4มาแต่รอบเช้าพี่น้องมาเข้าคู่ตัวเด่นของรอบบ่ายรอบบ่ายคือหุ้นหยุดนะคะทุกคนตัวเลขรอบบ่ายนะคะทุกคนคะก็จะเปลี่ยน ตามนะคะพี่น้อง รอบบ่ายจะเหมือนกันเนาะค่ะทุกคนรอบเช้าก็จะเปลี่ยนตามตัวเลขที่มาเมื่อวานนี้นะคะมาวันที่ 28 นะคะทุกคนขอโทษขออภัยใจทำไว้เนาะค่ะทุกคน ใจกลัวใจลืมนะคะทุกคนวันที่มาจริงๆกลัวลืมนะคะทุกคนไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคนค่ะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้เนาะค่ะวันที่3ใจได้เด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ2นะคะทุกคนเรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคนว่าท่านจะชอบหรือไม่3นะคะ3 4 3 2 3 7 3 5 3 1 3 8 2ค่ะ22 24 27 21 25 28เด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3นะคะ FC ค่ะมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ4ค่ะ 42 47 45 43 49 สักครู่นะคะทุกคน 40 3นะคะ 33 32 37 35 39 38นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนปากกากำมดมึกได้พี่น้อง สักครู่นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ FC ขา3 2 4 3นะคะ3 3 4 4 3 3 3 3 2นะคะทุกคน เอาลืม33ด้วยนี่พี่น้อง33เป็นคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนจับคู่ยากนะคะทุกคน2ค่ะ2 4นะคะทุกคน34 32 33 2ก็24นะคะ4กับ3รอบบ่าย42 43 33 32 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบด้วยพี่น้องเด้อ ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันนะคะ วันจันทร์เนาะพี่น้องวันที่3วันจันทร์อยู่ที่2กับ7เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77เลข2กับเลข7นี้ FC สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ2เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7ทุกคนวันนี้เลข3เบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคน3ค่ะ32 23 37 73ติดคู่เด่น32 23นะคะ2ค่ะ22 27ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวัน4กับ3เป็น42 24 47 74ติดคู่เด่น42 24นะคะ3ค่ะ32 23 37 73นะคะ FC ค่ะเป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบ FC ก็ค่อยตามนะคะ FC ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ สถิติมีเข้าไม่หลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่3กุมภาพันธ์2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆสุภูทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ